สวัสดีครับ พบผมอีกแล้วนะครับกับชัชนะครับ วันนี้เราจะมาเคาะก่อนเตะนะครับ ระหว่างอาร์เซนอลนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการเยือนสิงห์หยองแอสตันวิลล่านะครับนะ ในวันที่หนึ่งนะครับนะคือวันที่หนึ่งเลยนะตีหนึ่งครึ่งนะ โอ้กลางสัปดาห์นะจ๊ะเตะกันกลางสัปดาห์ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ใส่แขนยาวนะ ช่วงนี้มันอากาศหนาวนะสำหรับแฟนอาร์เซนอลนะก็เรามาคุยกันเลยแล้วกันนะครับอาร์เซนอลเนี่ยนะครับ แข่งสี่นัด ชนะสี่นัดเลย อยู่อันดับที่หนึ่ง เนาะก็ก็ถือว่าโอเคนะในนัดที่ผ่านมาเกือบเกือบทำเซอร์ไพรส์นิดนึงนะครับ ในมุมมองของคนเชียร์บอลนะ ก็ว่าแล้วว่าฟูแล่มเขาส่งฟอร์มมาดีนะครับ แล้วก็วางแผนมาดีด้วยนะครับสำหรับฟูแล่มนะ ก็ถือว่าโชคดีนะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็ลูกเกมเราเล่นดีกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่แค่ไปพลาดกันง่ายๆ แค่นั้นเองเลยทำให้ต้องกดดัน แล้วก็ยังดีครับที่ชนะได้นะครับนะ ส่วนแอสตันวิลล่าครับแข่ง สี่ นัดชนะ หนึ่ง แพ้ สาม นะครับของสตีเฟนเจอราร์ดนะ ยังแค่ชนะ หนึ่ง นัดเองนะ มีอยู่ สาม แต้มนะ โอ้โห วิลล่าจริงตัวผู้เล่นเขาก็โอเคนะครับ แล้วก็ทุกอย่างก็กำลังดีนะ แต่ ออกสตาร์ทมาไม่ค่อยดีนะครับสำหรับเจอราร์ดนะ ในการคุมทีมของเขานะ Head to Head ห้านัดหลังสุดเนี่ย อันนี้เซอร์ไพรส์มากนะครับนะอาร์เซนอลเนี่ยเพิ่งชนะ สอง นัด แล้วก็แพ้แอสตันวิลล่าไป สาม นัดเลยนะครับเพิ่งมาดีฤดูกาลที่แล้วที่เจอกันมานะที่อาร์เตต้าทำนะชนะไปกลับเลยนะครับนะถ้าเทียบกับฤดูกาลที่แล้วอาร์เซนอลชนะไปกลับเลยนะแต่ยิงไม่ขาดนะครับนะอันนี้ก็ต้องคอยดูนะครับนะส่วนผู้เล่นนะครับบาดเจ็บเนี่ยที่สามารถไม่สามารถใช้งานได้เนี่ยจะมีใครบ้าง ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยที่เจ็บก็มีอยู่สองคน สามคนเนาะก็มีปาเตกับจินเชนโก้นะนัดที่แล้วก็ไม่ลงอาจจะเจ็บนิดหน่อยแหละนะครับแต่นัดนี้อาจจะได้ลงหรือเปล่านี่ต้องมาดูความฟิตกันอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วน นิวสันอีกคนหนึ่งนะครับเนลสันอีกคนหนึ่งนะนักเตะดาวรุ่งคนนี้ก็บาดเจ็บนะครับ ส่วนแอสตันวิลล่านะครับก็จะเจ็บอยู่ สองคนนะครับนั่นคือ ติเอโก้คาร์ลอสนะครับกองหลังกับไทโรมิงนะครับกองหลังเหมือนกันนะก็เลยต้องใช้คอนซ่าคู่กับแชมเบอร์นะครับนะอันนี้ก็เลยทำให้เกมรับเนี่ยค่อนข้างหละหลวมไปนิดนึงนะเพราะว่าตัวจริงเจ็บหมดนะครับสำหรับแอสตันวิลล่านะ เรามาดู line up นะครับ line up ของอาร์เซน line up อาร์เซนอลนะครับของมิเกลอาร์เตต้าก็จะมาเป็นแผนเดิมแหละผมว่าถ้าชินเจนโก้กับปาเตลงลงไม่ได้นะ ก็ใช้ตัวผู้เล่นเหมือนเดิมนะครับ ก็ใช้แรมเดลนะครับ แล้วก็ขวาเป็นไว้ซ้ายเป็นเทนี่นะครับ ส่วนเซนเตอร์ก็เป็นซาลิบาคู่กับมากันเนส ส่วนถ้าปาเตลงไม่ได้ก็จะเป็นเอเลนี่นะครับ แล้วก็คู่กับชาก้านะครับ แล้วก็มีโอเดนการ์ดตัวทำเกมนะครับ ส่วนเกมรุกกองหน้านะครับสามคนก็เป็นชาก้า แล้วก็ทางด้านซ้ายเป็นมาตินเนลลี่เซนกองหน้าตัวเป้าเป็นกาเบรียลเคซุสนะครับ ส่วนแอสตันวิลล่าเนี่ยผมดูเนี่ยนัดนี้ก็น่าจะ มาเล่นรัดกุมเนี่ยน่าจะเล่นแผน สี่ ห้า หนึ่ง นะในมุมมองของผมนะน่าจะใส่กลางอัดกลางเยอะหน่อยนะครับนะก็ก็คล้ายๆกันนะครับแผนคล้ายๆกันแหละแต่อาจจะไปเน้นรับนิดนึงนะครับเพราะว่ามาเยือนอาร์เซนอลก็ไม่ใช่งาน ที่วิลล่าจะสามารถ มาคว้าแต้มได้ง่ายๆนะครับเพราะอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้ความมั่นใจค่อนข้างที่จะดีนะครับนะเพราะชนะ สี่นัดรวดเลยนะครับนะ ของ วิลล่าของแอสตันของเจอราร์ดเนี่ยแอสตันวิลล่าของเจอราร์ดเนี่ยนะครับก็จะผู้รักษาประตูก็คือมาร์ติเนสทางด้านขวาเป็นแคชทางด้านซ้ายเป็นลูกาดีนสู้เซนเตอร์นี่จะเป็นถ้าเซนเตอร์สองคนนี้ลงไม่ได้นะครับก็จะเป็นคอนซ่าคู่กับแชมเบอร์นะครับส่วนกองกลางเนี่ยนี่อันนี้ผมจัดในตามตามตายของผมนะครับ แล้วก็กองกลางสามกองกลางห้าคนเนี่ยจะเป็นหลุยจะเป็น ได้ หลุยนะครับจะเป็นตัวตัดเกมนะ กลาสหลุยนะครับเป็นตัวตัดเกมนะครับส่วนกองกลางสองคนก็เป็นแม็กกินคู่กับ บูเดียนะครับนะส่วนทางด้านขวาเป็นไบเล่ส่วนด้านซ้ายก็เป็นกูตินโญ่นะครับส่วนกองหน้าน่าจะใช้วัตกินนะครับหรือไม่เขาอาจจะเปลี่ยนเป็นใช้แดนนี่อิงก่อนนะครับนะในมุมมองผมอาจจะใช้แดนนี่อิงก่อนแล้วก็ใช้วัตกินมาเล่นเล่นเล่นหรือเปล่านี้ต้องดูนะครับว่าแผนเจอราร์ดเนี่ยจะใช้ตัวใหญ่ปะทะหรือจะใช้ความเร็วของวัตกินในการ เล่น เกมรุกกับอาร์เซนอลนะครับอันนี้ก็ต้องคอยดูนะครับโดยอันนี้ผมไปดูในเรื่องของ ของเกมของในในเว็บสามหกห้าเบ็ดนะครับนะก็ณตอนนี้ก็ อาร์เซนอลต้องยิงถึงสองเม็ดนะครับถึงจะสบายตัวเนาะแต่ถ้า ยิงแค่เม็ดเดียวเนี่ยก็อาจจะ ชาไปครึ่งแถบนะครับอันนี้ก็ต้องดูอีกทีนะครับนะวันนั้นจะเป็นยังไงนะแต่ผมว่านัดเนี้ยในมุมมองผมเลยนะชนะอยู่แล้วนะครับแต่ชนะเท่าไหร่นี้ต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะ นะครับสิ่งที่ผมคาดหวังในเกมมันในเกมที่เล่นในบ้านในนัดเนี้ย คือชัยชนะเนี้ยมันคาดหวังอยู่แล้วนะครับเสมอหรือชนะก็ได้ไม่ได้เป็นไรในความคิดผมนะแต่ถ้าเล่นในบ้านจริงๆผมอยากให้ชนะ และในส่วนที่ต้องแก้ไขนะครับ ในมุมมองผมนะ ในเรื่องเกมรับนะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะเสียประตูในบ้าน สามลูกแล้วนะ นะครับแต่ไปเยือนเนี่ยยังไม่เสียประตูแต่ในบ้านน่ะเสียประตูไปแล้วซึ่งซึ่งผมมองว่าทำไมเล่นในบ้าน ไม่เก็บคลีนชีทไม่ได้อันนี้อันนี้ต้องต้องดูอีกทีนะว่าอาร์เตต้าเขาอาจจะใช้เกมรุกมากเกินไปจน จนไม่ได้ห่วงเกมรับพอเล่นในบ้านทีไรโดนยิงทุกทีนะอันนี้ก็ต้องเป็นสถิติที่ไม่ค่อยดีนะครับสำหรับการเล่นในบ้านของอาร์เซนอลนะ ในการเล่นเกมรับนะส่วนในเรื่องของ นัดที่เจอฟูลแลมเนี่ยผมพูดจริงนะที่ผมมาดูเนี่ยผมว่า อาร์เซนอลก็เล่นดีในระดับหนึ่งนะครับแต่ด้วยการที่จบไม่คมเหมือนเจอลิเวอร์พูลเจอฟูลแลมเนี่ยลิเวอร์พูลแค่จบไม่คมเหมือนอาร์เซนอลที่จบจบไม่คมเหมือนกันนะครับทำให้หืดจับพอสมควรนะในการที่จะเก็บชัยชนะได้อย่างนัดเนี่ยนะอันเนี้ยก็ดีอย่างคือเป็นการเรียนรู้แล้วก็การ เราทดลองการใช้ตัวผู้เล่น แล้วก็การแก้เกมของอาร์เตต้าว่าจะได้ผลไม่ได้ผลนะ มันก็ขึ้นอยู่กับ กับเกมประเภทนี้ประเภทที่แบบว่าเกมที่เล่นแบบเจอทีมที่มันเล่นดีวางแผนมาดีครับ แล้วก็เจอกองหน้าแข็งๆอย่างมิโตวิชเนี่ย อันเนี้ย ก็เป็น เป็นการแก้เกมของอาร์เตต้าได้ดีนะ แล้วก็การวางแผนอาร์เตต้าการเปลี่ยนเกมได้ดีมากนะครับนะถึงแล้วก็มีการก็คือจุดจุดแข็งของอาร์เซนอลชุดนี้ก็คือนักเตะเขาเป็นวัยรุ่นเนาะพอเป็นวัยรุ่นเนี่ยการที่จะ เขาเรียกอะไรอะ แรงฮึกเหิมมันเยอะแล้วพละกำลังค่อนข้างที่จะดี นะครับนะและส่วนในเรื่องของ เกมรุกเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนจะตันหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าเนื่องจากกาเบรียล เฆซุสเนี่ยเขาก็ทำหน้าที่อย่างหนักอยู่แล้วนะครับนะมาร์ตินเนลลี่ก็พยายามทำนะครับโอเดนการ์ดก็พยายามทำทุกอย่างก็เล่นกันเหมือนเดิมปกติแต่จังหวะจบหรือจังหวะอะไรเงี้ยอาจจะขาดการสร้างสรรค์ในการทำเข้าประตูไปนิดนึงนะครับในการยิงประตูไปนิดนึงนะแต่ถามว่าก็โอเคแล้วในความคิดผมนะแต่อยากให้มันมีมิติในการจบสกอร์มากกว่านี้นะครับถึงจะเจาะไม่ได้การทำชิ่งกันแบบหน้าเขตโทษกันมากเกินไปหรือเปล่านะครับเล่นกันหลายจังหวะกันมากเกินไปหรือเปล่าจังหวะยิงก็ควรที่จะยิงนะครับไม่ใช่จังหวะยิงก็ทำชิ่งอยู่หน้าประตูหน้ากรอบหกหลาเงี้ยผมก็เห็นเห็นหน้ากรอบเขตโทษผมก็เห็นทำชิ่งเยอะนะชาก้ามีจังหวะยิงก็ยังส่งอีกส่งอยู่นั่นนะส่งกันชิ่งกันไปแบบจนแบบกองหลังเขาแบบตัดเกมได้นะครับอันนี้อันนี้ก็ในมุมมองผมนะครับแต่ถ้าจะให้ดีผมอยากให้มันแบบจบสกอร์ได้คมกว่านี้นะเพื่อที่จะให้รู้ไปเลยว่าเรามา ลุ้นแชมป์นะครับไม่ได้มาเล่นๆนะก็อยากจะให้สร้างมิติตรงนี้ใหม่นะครับนะแต่ถามว่า ดีไหมก็ดีอยู่แล้วนะครับนะ เรื่องคลีนชีทก็จบไปแล้วนะต่อไปก็เรื่องเกมรับนะครับเกมรับเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่นิ่งนะระหว่างซาลิบากับมากันเนสนะค่อนข้างที่จะมั่นใจตัวเองเกินไปนะครับในจังหวะบางจังหวะอย่าง มากันเนสเนี่ยในจังหวะที่โดนมิโตวิชแย่งเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยผมมองแล้วว่า เขาเหมือนแบบคิดว่าตัวเองแข็งแกร่งนะครับแต่พอเจอมิโตวิชที่แข็งแกร่งพอกันนะครับเบียดเข้าไปยิงเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยผมเห็นโหไม่น่าโดนเลยนะมันเป็นอะไรที่แบบลูกมันไม่น่าโดนอ่ะมันก็กลายเป็นโดนนะแต่ก็ยังดีที่กลับมาได้เร็วนะครับนะที่ยังกลับมาได้แล้วก็ชนะได้อันนี้ก็ต้องคอยแก้นะครับสำหรับ มากันเนสนะ มากันเยสนะก็ก็ดูแล้วก็ถือว่าเล่นดีนะครับแต่คือก็อยากให้มันแบบเคลียร์กว่านี้หน่อยกองหลังเนาะให้มันแบบ ถึงจังหวะเคลียร์ก็คือเคลียร์อย่ามั่นใจตัวเองเยอะเล่นตามระบบเล่นตามอะไรไปนะเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ขึ้นมาอีกนะครับนะก็ส่วนแอสตันวิลล่าของเจอราร์ดเนี่ยก็ผมดูแล้วเนี่ยจริงๆตัวผู้เล่นเขาดีมากนะถ้าเราไปดูผู้เล่นตัวผู้เล่นของเขาแต่ละคนนะไม่ว่าจะเป็นตัวที่ฟรีเข้ามาใหม่ตัวที่เสียตังค์เข้าซื้อเข้ามานะผมว่าต้องรอให้เขาปรับความสมดุลของทีมก่อนนะครับจุดเปลี่ยนของเขาเนี่ยไม่ได้อยู่กับเกมอาร์เซนอลนะครับอาจจะเป็นอยู่กับเกมอื่นนะครับเพราะจุดเปลี่ยนของเขาเนี่ยมันน่าจะไปอยู่กับทีมอย่างลิเวอร์พูลอย่างเชลซีหรือไม่ก็จะเป็น แมนยูอย่างเงี้ยน่าเป็นจุดเปลี่ยนของเขานะก็อย่ามาเป็นจุดเปลี่ยนของอาร์เซนอลนะครับนะมันตอนมาเจออาร์เซนอลแล้วกัน นะครับแต่ถ้าผมโดยรวมนะเนี่ยตัวผู้เล่นเขาดีดีเกือบทุกตำแหน่งเลยนะก็ค่อนข้างที่อันตรายนะขึ้นอยู่กับวันนั้นนะว่าเจอราร์ดจะวางแผนแก้เกมกับอาร์เตต้าได้ไงและอาร์เตต้าจะแก้เกมไงกับเจอราร์ดนะครับนะโดยอาร์เซนอลได้เปรียบตรงที่อาร์เซนอลได้มีเวลาพักมากกว่า นะครับเกือบวันนะ นะครับแล้วก็ต้องมาเตะกัน ในวันน่าจะวันพุธนะคืนวันพุธนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่สามเอ็ดแล้วก็เตะคือวันที่นี่เลย นะครับตีหนึ่งครึ่งนะประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็โดยรวมแล้วเนี่ยผมก็สรุปแล้วเนี่ยผมว่าอาร์เซนอลน่าจะมีภาษีที่ดีกว่าและสามารถเก็บ สามแต้มได้ จะยิงเยอะไม่เยอะก็ขึ้นอยู่กับลูกเกมนะวันนั้นด้วยนะครับนะลูกบอลกลมๆครับมันเอาอะไรแน่นอนไม่ได้นะก็ขึ้นอยู่กับจังหวะเกมแล้วลูกเล่นเกม ของแต่ละทีมและจังหวะของแต่ละคนด้วยนะครับผมว่าอาร์เซนอลชนะอยู่แล้วแหละครับก็ไปลุ้นเม็ดสองเอาเองแล้วกันนะครับนะแต่ถ้าอยากให้ยิงเยอะๆก็ต้องลุ้นอีกทีนะครับว่าจะคมไม่คมนะเพราะว่าเล่นบอลกันหลายจังหวะอันเนี้ยอันเนี้ยน่าสนอันเนี้ยน่าเป็นห่วงหน่อยนะครับในกรอบเขตโทษเนี่ยมันควรที่จะบางจังหวะควรที่จะยิงก็ยิงนะครับนะยิงไกลได้ก็ลองยิงไปก่อนนะอย่างชาก้าเนี่ยมีฝีเท้าลายมือในการยิงไกลอยู่แล้วควรที่จะยิงไปบ้างนะครับไม่ใช่ว่าชิ่งกันไปชิ่งกันมาจน จนทำให้กับกองหลังเขาตั้งตัวได้แล้วเขาก็สกัดง่ายมันไม่เร็วพอนะครับมันจังหวะมันค่อนข้างที่จะช้าไปในจังหวะจบจบสกอร์นะนะครับกาเบรียลเคซุสเขาทำดีแล้วทำชิ่งทุกทุกอย่างเรียบร้อยแต่ก็ยังชิ่งกันไปชิ่งกันมาจนแบบจะถึงหน้าประตูแล้วมันเหมือนในยุคของที่เวนเกอร์เขาทำอะเนาะเวนเกอร์เขาทำทีมแบบทำชิ่งช่วงนั้นชิ่งจนจะชิ่งจะเข้าประตูอยู่แล้วนะครับทำเหมือนเป็นบาซ่านะครับนะแต่จริงๆผมอยากให้ ก็คือในสิ่งที่เขาทำมาดีอยู่แล้วแต่ผมว่าถ้ามันจะดีกว่านี้ถ้าคุณสามารถที่จะจบสกอร์ได้เร็วกว่านี้นะครับจังหวะในกรอบเขตโทษมันต้องเร็วกว่านี้อย่าช้านะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการ ถ้าเจาะตรงกลางไม่ได้เนี่ยมันก็ต้องมีลูกเล่นทางริมเส้นบ้างนะครับนะแล้วชินเชนโก้ถ้าได้ลงทางด้านซ้ายอาจจะมีพิษสงมากกว่าเทนนี่นะเพราะเทนนี่ดูแล้วแล้วค่อนข้างที่จะแบบ ในมุมมองผมนะเหมือนแกแบบน้อยใจอารมณ์น้อยใจที่แบบไม่ค่อยได้ลงแล้วก็แบบ ดูแล้วมันขาดความมั่นใจไปเยอะนะครับสำหรับเทนนี่นะนี่ก็ต้องคอยดูทางด้านขวาก็มีเบนไวท์แบ็กเบนไวท์เนี่ยเขาไม่ได้ใช้แบ็กธรรมชาตินะถ้าได้เบยารินมา ผมว่าจะมันมากนะเล่นกับชาก้า ซาก้าได้ดีมากเลยนะถ้าเล่นกับซาก้าได้บูกาโนซาก้าได้นะโหผมว่าทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยมีพิษสงแน่นอนนะครับส่วนเอลินี่เห็นเขาบอกว่าเล่นไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ผมว่าก็ใช้ได้นะครับคือเขาอาจจะมีแค่ลงมาแปะๆป้ายๆไปแล้วก็ตัดเกมนะครับนะพยุงเฉยๆนะไม่ได้ว่าเหมือนปาเต้ที่คอยโฮบอลคอยจ่ายบอลอาจจะเปลี่ยนเป็นชาก้าในการโฮบอลจ่ายบอลไปแทนในในนัดที่ ที่ไม่มีปาเตนะ อันนี้ก็จะเป็นเอเลนี่นะครับเอลนีนี่นะที่จะคอยแบบป้ายบอลไปนะครับนะป้ายบอลป้ายซ้ายป้ายขวานะครับ เพื่อให้ตัวทำเกมที่อาเตต้าเขาต้องการเนี่ย ต้องการให้เป็นตัวทำเกมเนี่ยได้ เปิดบอลได้ทำเกมลุกขึ้นไปนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังนะครับนะ ก็แฟนอาร์เซนอลครับ ปีนี้ก็ลุ้นอย่างสนุกครับ ผมว่ามันทุกเกมครับนะได้ลุ้นทุกเกม นะ ก็ลุ้นลึกๆนะ ถ้าได้แชมป์มานี่ก็ ยิ้มนะครับ แต่ก็คงจะเป็นงานยากนะครับ แต่ถ้าทำได้ก็ดีนะครับ ก็ลุ้นไร้พ่ายไปแล้วกัน หรือไม่ก็ลุ้นถ้วยอื่นไปนะครับนะ ก็ถือว่าโอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูเจอทีมใหญ่อีกทีนะ เพราะจบจากนั้นนี้ก็ต้องไปเจอกับ ทีมอย่างผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ ผมว่า เจอแมนยูถ้าไปเยือนเขาเนี่ย ผมว่าเสมอพอ เอาแค่เสมอพอ นะ อย่าไปยิงเขาเยอะเลย เดี๋ยวเขา งองแงอีก แล้วตลาดนักเตะปิดแล้วด้วย อาจจะไม่ต้องเสริมใครแล้วมั้งนะสำหรับแมนยูนะ ได้แอนโทนีมาแล้วนี่นะครับนะ ก็ เสริมเยอะนะครับ แต่ฟอร์มการเล่นก็อาจจะไม่ได้ดีเท่าเท่าเดิมเนาะสำหรับแมนยูนะก็ต้องลุ้นต่อไปนะครับ จุดเปลี่ยนเขาก็คือการที่เจอชนะลิเวอร์พูลนั่นแหละนะครับเป็นการจุดเปลี่ยนของเขานะ ก็ก็พูดถึงนัดหน้าไปเลย นะครับ ก็สนุกครับนัดหน้าถ้าเจอแมนยูจะต้องดูแล้วนะครับนะ น่าจะมันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ